หลังจากที่รัฐบาลเปิดประเทศเมื่อ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบรรยากาศตั้งแต่วันแรกของการเปิดประเทศพบนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศอย่างคึกคักท่ามกลางมาตรการตรวจคัดกรองโควิดอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่รวมถึงการดำเนินการตามแผนที่ซักซ้อมทำความเข้าใจทั้งส่วนงานภาคพื้นหรือโรงแรมที่ทางนักท่องเที่ยวปลายทางได้ทำการจองที่พักเอาไว้ทั้งนี้รัฐบาลไทยได้เดินหน้าประกาศเปิดให้นักท่องเที่ยวจาก 61 ประเทศและ 2 เขตปกครองพิเศษที่สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวซึ่งบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นไปอย่างคึกคักมีนักท่องเที่ยวจากสายการบินต่างประเทศทยอยเดินทางเข้าประเทศไทย โดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.รายงานระบุว่าจากนโยบายของรัฐบาลที่เปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเบื้องต้นตั้งแต่วันที่ 1-5 พฤศจิกายนนี้มีสายการบินต่างชาติทั่วโลกที่จะทำการบินเข้าและออกประเทศไทยทั้งหมด 27 สายการบินมีผู้โดยสารรวม 15,230 คนประกอบด้วย 1. สายการบินเกาหลีแอร์ 2 สายการบินเตอร์กิสแอร์ไลน์ 3 สายการบินกาตาร์แอร์เวย์ส 4 สายการบินเอมิเรตส์ 5 สายการบินออลนิปปอนแอร์เวย์ส 6 สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ 7 สายการบิน KLM Royal Dutch Airlines 8 สายการบินแอร์อินเดีย 9 สายการบินเอเดลไวส์แอร์ 10 สายการบินลุฟฮันซ่าเยอรมนี 11 สายการบินแอร์ฟรานซ์ 12 สายการบินซิปแอร์โตเกียว 13 สายการบินสกู๊ตไทเกอร์แอร์ 14 สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส 15 สายการบินอาเซียนาแอร์ไลน์อิงค์ 16 สายการบินการูดาอินโดนีเซีย 17 สายการบินเอทิฮัดแอร์เวย์ 18 สายการบินคาเทแปซิฟิก 19 สายการบินแอลอันอิสราเอล 20 สายการบินเจจูแอร์ 21 สายการบินออสเตรียนแอร์ไลน์ 22 สายการบินเจแปนแอร์ไลน์ 23 สายการบิน EVA Air 24 สายการบินแอโรฟลอต 25 สายการบินไชน่าแอร์ไลน์ 26 สายการบินลาว และ 27 สายการบินแอร์อัสตานา ขณะที่ภาพเส้นทางการบินที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ flightradar24.com ซึ่งเป็นภาพเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์ซึ่งหากโฟกัสมาที่ประเทศไทยจะได้เห็นภาพเครื่องบินรอลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นจำนวนมาก และล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ามีการประมาณการรายละเอียดการเดินทางเข้าประเทศไทยณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประจำวันที่ 2 พฤศจิกายนจำนวน 31 เที่ยวบินจำนวนผู้โดยสาร 20,080 คนแบ่งเป็นชาวไทย 669 คนและชาวต่างชาติ 1,411 คน โดยมีเที่ยวบินจากหลายประเทศที่เข้าข่ายสามารถเดินทางเข้าไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวอาทิ เที่ยวบิน AK 384 จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผู้โดยสาร 286 คน เที่ยวบิน KE 653 จากเกาหลีใต้มีผู้โดยสาร 110 คน และเที่ยวบิน JL 707 จากญี่ปุ่นมีผู้โดยสาร 143 คนเป็นต้น ซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนผู้โดยสารตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนอยู่ที่ 725,978 คน เฉลี่ย 24,199 คนต่อวัน และตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน มีจำนวนผู้ลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass ขณะนี้ 22,779 คน และมีผู้ได้รับอนุมัติแล้ว 4,206 คน ข้อมูลณวันที่ 2 พฤศจิกายน ซึ่งกรมการกงสุลย้ำให้ประชาชนและชาวต่างชาติตรวจสอบก่อนการลงทะเบียนขอ Thailand Pass เพื่อเข้าสู่ประเทศไทยผ่านเว็บไซต์ www.tpconsular.go.th เท่านั้น